สวัสดีค่ะ ร้านแพรวรับเหมานะคะ วันนี้เรามาดูหน้างาน ทำหลังคาสมาร์ทรูฟนะคะ งานชุดนี้จะเป็นงานที่ลูกค้าให้เรา ปรับแก้จากโครงเดิมนะคะ คือบ้านลูกค้าเนี่ยเป็นบ้านเก่านะคะ ใช้งานมาเป็น10กว่าปีแล้ว เป็นหลังคากระเบื้องนะคะ พอเป็นหลังคากระเบื้องก็จะมีปัญหาในเรื่องของ ความร้อนเสียง แล้วก็ในเรื่องของ การรั่วซึมนะคะ เพราะว่าพอเราใช้มาได้ระดับหนึ่งเนี่ยก็จะมีปัญหาของการรั่วซึม ก็ในเรื่องของเสียง คือเสียงจะไม่ดังเลยค่ะ เวลาฝนตกเนี่ยลูกค้านอนตอนกลางคืนเนี่ยหลับสบายเลยนะคะ ถ้าเลือกใช้งานหลังคาสมาร์ทรูฟนะคะ ข้อดีของแผ่นหลังคาสมาร์ทรูฟก็คือเสียงไม่ดังกันความร้อนนะคะ แล้วก็มีความทนทานแข็งแรงไม่เป็นสนิมนะคะ ข้อดีมากๆค่ะ ทนทานอายุแผ่นเนี่ยเขาอยู่ได้ถึง 10 ถึง 15 ปีเลยนะคะ เดี๋ยวขอให้พี่ confirm ว่าทำแล้วบ้านเย็นไหมคะ
เย็นค่ะเย็นค่ะฝนตกแรงก็ไม่ได้ยินเสียงเลย
ดีขึ้นใช่ไหม
<chuckles> ดีขึ้นค่ะ
แล้วเวลาแดดร้อนจัดๆเนี่ยร้อนไหมคะพอใช้แผ่นเนี่ย
ไม่ ไม่ร้อนค่ะเย็นเย็นขึ้นเย็น
เสียงไม่ดังด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวทางร้านแพรวก็จะดูแลให้พี่นะคะ ที่หมู่บ้านรวิพรต่อเนื่องตลอดในเรื่องของปัญหาการรั่วซึม
ค่ะ
เพราะว่าบ้านเนี่ยมันเป็นงานต่อเติมจากชุดหลังคาเก่านะคะ เราก็จะดูแลต่อเนื่องให้ทางลูกค้าด้วย ว่าเรารับประกันการรั่วซึม2ปีนะคะ ก็ <laughs> สร้างความสุขให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะที่ใช้บริการร้านแพรวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ